สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel นะคะ เราก็จะมาพยากรณ์นะคะในเรื่องของดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรค่ะจะส่งผลอย่างไรนะคะต่อทั้งหมด12ลัคนาราศีแต่ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะจะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่าค่ะจะเห็นได้ว่านะคะดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์ดาวคู่นี้นะคะเป็นดาวคู่มิตรกันแต่อยู่ในเรือนมรณะของท่านนะคะจะส่งผลอย่างไรก็จะเห็นได้ว่านะคะดาวพระอังคารดวงนี้นะคะและก็หมายถึงดาวพระศุกร์นะคะก็มีจุดเสียทั้ง2จุดเลยนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นวินาศหรืออริแต่เมื่อเดินเข้าไปอยู่ในภพมรณะเช่นนี้นะคะก็หมายถึงว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่ผ่านมานะคะไม่ว่าเกี่ยวกับตัวท่านเองนะคะรวมไปถึงนะคะคนรักของท่านหุ้นส่วนของท่านหรือบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านไปทำงานด้วยนั้นนะคะ ปัญหาต่างๆได้จบสิ้นหมดแล้วนะคะ ก็แสดงว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหุ้นส่วนอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความผูกพันก็เป็นไปได้นะคะและเราก็มาดูนะคะในเรื่องการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะโคจรไปได้เด่นไปได้ดีมากๆเลยนะคะอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่สมพลค่ะเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะมีการเงินเข้ามานะคะอาจจะไม่หวือหวานะคะแต่เข้ามาตลอดระยะเวลานะคะอย่างมั่นคงนั่นเองค่ะและรวมไปถึงการงานของท่านนะคะจะเห็นได้ว่านะคะดาวบ่งบอกว่านะคะในเรื่องการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะได้โชคได้ลาภเข้ามามากมายก็อย่างเช่นนะคะการงานที่ได้โชคได้ลาภเช่นนี้ก็หมายถึงว่าอาจจะได้เงินพิเศษอาจได้เงินที่ไม่คาดคิดเข้ามาก็เป็นไปได้หรือบางท่านนะคะอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านซื้ออะไรมาไม่แพงนะคะแต่ขายได้กำไรมากๆนั่นเองก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะและรวมไปถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านให้ความเคารพรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานของท่านนะคะก็ให้การสนับสนุนท่านเป็นอย่างดีเลยนะคะในเรื่องของการงานค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในเมื่อดาวคู่นี้นะคะอยู่ในภพมรณะก็จริงนะคะก็อยากจะขอฝากท่านผู้ชมนะคะเราไม่ประมาทนะคะอย่างไรนะคะก็พยายามนะคะในช่วงต้นๆของเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะก็อย่าใจร้อนนะคะจะพูดอะไรกับใครนะคะให้นึกถึงความรู้สึกของฝ่ายตรงกันข้ามด้วยนะคะไม่พูดอะไรแบบใช้อารมณ์นะคะทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาค่ะรวมไปถึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะกับคนรักของท่านอาจจะมีเกณฑ์เลิกกันหรือคนรักของท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะ แยกอยู่กับท่านก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงตัวท่านด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้าท่านผู้ชมมีสตินะคะแล้วก็ นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านเพราะว่าเรารู้แล้วนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราเราก็บริหารตรงนี้ให้ดีที่สุดเพราะเรารู้ล่วงหน้าแล้วใช่ไหมคะ เพราะในเรื่องของความรักความผูกพันรวมไปถึงนะคะการลงทุนหุ้นส่วนกับใครนะคะหรือบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านไปทำงานด้วยนะคะค่อนข้างจะเปราะบางในช่วงนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนบริษัทที่ทำงานอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง connection ต่างๆรวมไปถึงนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้อยู่ที่ท่านผู้ชมนะคะจะต้องมีสตินะคะและก็นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ แต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การไปเที่ยวกับคู่ครองของท่านไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ไม่มีโควิดนะคะก็บอกได้เลยว่าท่านทั้งคู่นะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะไปต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะแทนที่จะเลิกกันนะคะให้ไปต่างประเทศหรือแยกกันอยู่ชั่วระยะเวลานี้ก็จะเป็นการดีนะคะเป็นการแก้เคล็ดโดยที่ว่าทั้งสองฝ่ายอาจจะไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือทั้งสองฝ่ายนะคะอาจจะไม่ได้ต้องหย่าร้างกันก็เป็นไปได้นะคะอาจจะแยกกันอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งหรืออาจจะไปอยู่กันคนละจังหวัดคนละอำเภอแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะก็จะแก้เคล็ดตรงจุดนี้ได้ค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินของท่านก็เด่นดีนะคะรวมไปถึงการงานก็มั่นคงค่ะช่วงระยะเวลานี้ไม่มีอะไรที่จะมีปัญหานอกเสียจากว่าความรักความผูกพันนะคะอาจจะมีความเปราะบางรวมไปถึงนะคะการลงทุนหุ้นส่วนกับใครนะคะก็จะมีความเปราะบางตรงนี้ก็ให้ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะให้มีสติแล้วก็แก้ปัญหาตรงจุดนี้ให้ดีๆนะคะทุกอย่างก็จะไปได้ดีนั่นเองนะคะนอกจากนะคะในเรื่องของการเงินการงานของท่านเด่นดีแล้วนะคะเราก็จะมาดูตรงจุดนี้อีกเช่นเดียวกันนะคะที่ดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์อยู่ร่วมราศีกันเช่นนี้นะคะก็ส่งผลนะคะหลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์มีดาวพระอาทิตย์ค่ะเข้ามาร่วมอยู่กับดาวพระพฤหัสเช่นนี้นะคะก็จะส่งผลท่านในเรื่องของโชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามา รวมไปถึงการงานของท่านนะคะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากๆเลยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะตรงจุดนี้นะคะท่านก็มีเกณฑ์นะคะจะมีเกณฑ์โชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยนะคะเพราะจะเห็นได้ว่านะคะดวงดาวหลายๆดวงนะคะเอื้ออำนวยให้เป็นเช่นนั้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะก็ควรฟังคลิปนี้นะคะอย่างมีสติและมีวิจารณญาณด้วยนะคะทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องนี้หรือเปล่านะคะการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาลัคนาราศีพฤษภค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมนะคะก็ควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ